วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว ช็อกโกแลตดูไบกันเถอะ แต่หนูยังไม่เคยกินช็อกโกแลตดูไบมาก่อนเลยนะ แต่หนูเคยกินเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ วันนี้เลย เราจะแกะแบบนี้ อืมกลิ่นหอมมากอ่ะ อืม อืมช็อกโกแลตดูไบ ข้างในจะเป็นไส้ ไส้พิสตา ชิโอกับเส้นคูนาฟ่านำเข้าจากตุรกีนะคะ อืม อืม เออเออ โอ้ มีไส้ มีเส้นคูนาฟ่าและ พิสตาชิโอ กรอบ เส้นคูนาฟ่า อืม ยังไม่เคยกินช็อกโกแลตดูไบ มีไส้เลย อืม